สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่
เอาคุณผู้ชมครับกลับมาต่อในช่วงสุดท้ายในช่วงนี้กับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
ครับผมครับอยากดังช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้ด้านหน้าของผมนี้เลยครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีจากภายในครับมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสและก็ยังช่วยให้อวัยวะภายในของเราที่เสื่อมโทรมจากการที่ใช้งานทุกวันทุกวี่เนี่ยนะฮะให้กลับมาเป็นปกตินะน้องจอยโดยที่เริ่มรู้สึกว่าไม่อ่อนเพลีย
ค่ะ อืม
หลับง่ายตื่นมาแล้วก็ไม่งงงวยไม่มีขี้ตาเยอะเนี่ยนะฮะตื่นมาสดชื่นเลย
ค่ะ อืม
ด้วยสมุนไพรชั้นดีอย่างถั่งเช่าเห็ดหลินจือหรือว่าส้มแดงเนี่ยนะครับใส่ใจเอาสารสกัดสำคัญเข้มข้นรวบรวมอยู่ในกล่องนี้แล้วนะฮะบอกเลยครับว่าสุขภาพดีก็มีขายเต็มร่างกายให้พร้อมก่อนโรคร้ายจะมาเยือนครับวันนี้มากับโปรโมชั่นสุดพิเศษกับลินคอดี้นะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับสองกระปุกหกสิบแคปซูลครับราคา ห้าพัน บาทแต่วันนี้โปรสุดคุ้มเอาไปเลยแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเลยโทรเลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่โทรมาเบอร์นี้มีคนให้คำปรึกษาด้วยอยากรู้ว่าตัวเองเป็นโรคนั้นโรคนี้หรือเปล่า
อืม
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่โทรมารับรองว่ามีคนรับอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คนที่เราจะมาเปิดวาร์ปเราไปเปิดวาร์ปกันถึงต่างประเทศกันเลย
ใครเอ่ย
กับคุณแม่อเดลนั่นเองสาวเสียงทรงพลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ดูเหมือนว่าชีวิตจะค่อนข้างที่จะดีดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เออ
หลังจากที่มีการประกาศนะคะ
ใช่ครับ
แยกทางกับสามีนักธุรกิจหรือว่าไซมอนนะคะ ที่เขาอายุ สี่สิบห้า ปี ตกลงที่จะมีการเลิกกันประกาศเลิกอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็อดห่วงไม่ได้
ครับ อ๋อ
เพราะว่าหลังจากเห็นภาพของคุณแม่เห็นไหมความแตกต่างก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีเลยแหละ ว่าคุณแม่จะอ่ะอันนี้คือ before
เออร่างอวบ
จะจะจะเป็นคนร่างค่อนข้างใหญ่อวบๆนะคะ
เป็นคนร่างใหญ่ เออ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเธอผอมลงแล้วก็ซูบด้วย
ครับ
แล้วแถมยังโทรมอีกนะคะ หลังจากที่เลิกรากับสามี อันนี้คือ after
อืม
เหมือนกับคนละคนเลย
แต่ก็ยังสวยอยู่
แต่ยังสวยนะ สวยเหมือนเดิมเลย เพราะว่าคุณแม่เนี่ยหันมาดูแลตัวเองออกกำลังกายอย่างหนักเลยนะคะล่าสุดเนี่ยคือก่อนหน้านี้ประมาณ
ครับ
ห้า เดือนที่แล้วหลายคนก็สงสัย เพราะว่าคุณแม่หายไปไหน คุณแม่ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณแม่ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน อินสตาแกรม แล้วหลังจากที่เงียบหายไป
เนี่ยสวยจะตาย
โห
ใครบอกว่าโทรมซูบไม่จริงอ่ะ
คือจริงๆเนี่ยหน้าเขาสวยอยู่แล้ว
อืม
หน้าคุณแม่สวยอยู่แล้วนะ
โครงดีไงขนาด
ใช่โอ้โห
ขนาดตอนแบบต้องยอมรับว่าแต่ก่อนอ้วนใช่ไหมแต่โครงหน้าดีมากอะ
โครงหน้านี่คือขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าคุณแม่สวยอะ
เออ ใช่
พอยิ่งผอมยิ่งสวยใหญ่เล่ย
ใช
แซ่บมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยมีการโพสต์ในวันเกิดของเธอเองเมื่อเดือนที่แล้ววันที่ ห้า เมษายน ที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอายุเพิ่งจะครบ สามสิบสอง ปี แล้วก็มีการเขียนข้อความด้วยนะคะ
ครับ
บอกว่าฉันขอขอบคุณสำหรับงานวันเกิดในครั้งนี้ ฉันหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยในสถานการณ์นี้ ฉันอยากจะขอบคุณผู้ที่ปกป้องและทำงานเสี่ยงชีวิต เพื่อให้พวกเราปลอดภัย พวกคุณ พวกคุณคือนางฟ้าของพวกเราค่ะ
อืม นี่แหละฮะ เออ อ่ะ สวยครับ ผอมก็สวยครับ ไม่ใช่ไม่สวยเลยนะ ใครไปว่าคุณแม่บอกว่า โอ้โห ผอมแล้วหน้าโทรมสู้ไปหรือเปล่าไม่โทรมเนี่ย
ไม่โทรม
ขนาดดูนี่เป็นแบบเหมือนภาพสดๆเนี่ย อันเนี้ย
โอ้โหไม่โทรมเลย
โทรมไหมล่ะ โทรมตรงไหนเนี่ยผมว่า
แซ่บสุด
ผมว่าก็สวยในรูปแบบที่ผอมอ่ะ
แต่แต่แต่ว่าดูแบบว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยที่แบบว่าดูแบบชีวิตดีขึ้น
เออ ครับ ไม่ค่อยได้เห็น ก็ดีขึ้นอยู่แล้วผอมแล้วก็สวยขึ้นแม่จะได้แต่งตัวแบบว่าหลายๆแบบ
อ่า
แล้วก็มีรอซิงเกิลใหม่อยู่นะ
ค่ะ
รออยู่นะเพราะว่าซิงเกิลแต่ละซิงเกิลออกมาคือเพลงเพลงฮิต
ค่ะ อุ๊ยดังทางปัวปัวปังปังทั้งนั้น
เพลงอะไร มาคาร่าเนี่ยชอบร้องบ่อยนะ
เพลงอะไร
ฮัลโหลน่ะ
ฮัลโหล
เออ
ไหนไหนลองให้ฟังนี่ลองให้ฟังหน่อย
เออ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  เออไหนนะเห็นไหมเห็นไหมโอเปร่าเลยนะฮะ
เออโอเปร่ามาแล้วนะ นี่หลายคนบอกว่าอยากเจอมัสคาร่าตัวเป็นๆตัวจริงๆวันหลังใส่ต้องเอามาออกรายการด้วยแล้วล่ะอืม
เออ ครับหรือไปดูใน Facebook แม่เต่าก็ได้
เออใช่
มาคาร่าชอบไปเม้นบ่อยนะฮะ มาคาร่านะฮะนามสกุลอะไรนะเผือกฟักใช่ไหม
เผือกฟักเผือกฟักค่ะ
<laughs> นะครับ เป็นลูกพ่อหมึกนะ ลูกพ่อหมึก
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่นามสกุลเผือกฟักนี้ตัวปลอมนะตัวจริงต้องเผือกฟัก
เออต้องต้องเป็นเผือกฟักนะ มัคคาร่าเผือกฟักนะฮะ
ใช่ ไปติดตามกันได้ค่ะ
เอาละครับ ช่วงนี้นะครับ ก่อนจะหมดรายการต้องขอบคุณนี่เลยครับ ด้านหน้าผมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดีนั่นเองนะครับ เพื่อสุขภาพของคุณนะฮะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วย หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา สองพันห้าร้อย บาทครับ สอง กระปุก หกสิบ แคปซูลครับ ราคาปกติเนี่ยมันอยู่ ห้าพัน บาทน้องจอย วันนี้โปรสุดคุ้ม
ค่ะ
สามพัน บาทเท่านั้นครับ
โอ้โห
โทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ บอกเลยว่าดีมาก เพราะว่าจะลดอาการติดเชื้อไวรัสต่างๆ สุขภาพร่างกายจะกลับมาแข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันอวัยวะข้างในของเราเนี่ยอะไรที่มันเสื่อมโทรมทำงานช้าลง มันจะมากระปี้กระเป๋านะฮะหลับก็ง่าย
อืม
ตื่นก็โอเคไบรท์ตลอด
อืม
มีอะไรอยากทำแบบให้เรามีสุขภาพที่ดีเสมอมานะฮะ อ้าวสนใจก็โทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ มีคนให้คำปรึกษาด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับ
กลับมาเจอกันแบบนี้ได้เลยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Smarttv พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด ค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ